สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่กับตัวของ Import Taylor Picking all the trust up to the battle of the Iron Tomb อะไรวะ <laughs> ผมก็พูดว่านี่จะเป็นตัวของวิดีโอตัวของเหมือนเปิดศักราชตัวของ patch ตัวของ สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับผมก็จะเห็นหน้าเป็นตัวของน่าจะอาชานะครับกับตัวของเออ <laughs> พี่กูโดนอีกแล้วลูกพี่กูโดนอีกแล้ว โอเคเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิป reaction ในครั้งนี้นะครับ ไปกันเลย
The showdown for the cosmos is about to begin.
Showdown ของคอสมอสก็เหมือนกับการต่อสู้ของระหว่างเรากับสเตล่าเหมือนตัวของการ recap ระหว่างการต่อสู้ระหว่างเรากับ Iron Tomb นะครับ เฮ้เด้อคิดจะหยุดฉัน ส่วนฝั่งขวาคือผู้สายสืบทอดเราเคียงเอฟโฟเรียส ผู้ต่อสู้พวกแกก็คือเรานะครับ เราทั้ง สิบสี่ คนลุมกระทืบ Iron Tomb ตัวเดียว
Finger the Cosmic Alliance!
เฮ้ย มีฉาก ซี จี ถุงมืออะไรอย่างนี้ด้วยเห รอ
I better try something else.
ฉันลองแบบอื่นดีกว่า อะไรอ่ะ เฮ้ย
As our tale resumes, the Trailblazer calls for backup and summons the Cosmic Alliance.
คิดถึงการ์ตูน comic เมื่อก่อน เลย ผู้เบิกกำลังหากำลังเสริมและกองกำลังในกาแล็กซี่
Could it be? The Beauty has officially joined the I P C?
เฮ้ย เอาแล้วว่ะ
Weaponized beauty is the honey trap of progress.
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนความงามเป็น เปลี่ยนเงินเป็น
The super intelligent geniuses say,
<laughs> ใช้เส้น แบบตาหวานว่ะ
it's time for your super impressive powers.
แล้วนี่ใช้แบบเส้นการ์ตูนนะครับ
Govern realms with
<laughs> กูลุ่มอ่ะ กูลุ่มอ่ะนี่ฮิมิโกะอู้
move worlds with and always strike, strike, and strike!
<laughs> เฮ้ย อันนี้เป็นการ์ตูนแบบการ์ตูนแบบลูกผู้ชายอ่ะ ใช้เส้นแบบอันเนี้ย
Reliability, the superpower of alone.
เออความน่าเชื่อถือยอดพลังกับผู้ใหญ่
Ha! A million horsepower on
พลังน้ำ ร้านกับเพื่อน
Xianzhou Alliance is finally here.
เซียนโจมาอีกครั้ง การ์ตูน
Salvation by force for those specially stubborn.
<laughs> เซียนโจทาโร่เซียนโจทาโร่ไม่ชัดเลยอ่ะ
To fight
อันอันนี้น่าจะเป็นเส้นการ์ตูนแบบ comic ดี ซี อะไรพวกนี้ป่ะ เออ
We've brought you destruction!
อันนี้มันเปลี่ยนเส้นอีกอะ อะไรเนี่ย
You've outstayed your
เพลิงกระแสงไม่ไปทำไม่ได้มี
be
มีมีด้วย มีเมมด้วย เออ มึงโดนลุมไปขนาดไหนมึงจบเถอะ
Yet this crisis is but a taste for the catastrophe
แต่สเกลตัวนี้มัน Iron Tomb มันมันเวอร์มากเลยนะ ผมพูดจริง
Everything is under the destruction's control.
ๆถูกส่ง <laughs> รวมอยู่ในกำมือทำลายล้าง
In the face of utter devastation,
เผชิญหน้าไขนะเข้าสู่เส้นทาง บุกยังมุ่งหน้าไปทิศทาง
where will the Trailblazer's path lead?
นรก เอา
Will they just
กูก็นึกว่าจะชนะ I don't want to be I don't want to die เกิดไหม
When
อาชาเหรออย่าบอกกูนะว่า
once more? Why? Why must you kill them again?
มึง
Destiny's quiet design is already laid down.
มึง มึง มึงลากเทพทำลายล้างมาตลกด้วยอะนะไม่ใช่อาชาทำไม่ได้นะครับ
The moment they Astral Express to Plane Arcadia! What caused their impairment? Do you have any idea what I went through to
อะไร
You
อาชาอาชาไม่ก่อนคุณโอ้โห
I thought that would make them
เฮ้ยแอดคาวคูดาวแอดขวาบนแม่งอาชาแม่งเอาฮาไปไหนวะ
Lost my love!
จะสูญเสียขา
What drew them to the flames?
สีแดงกันทำให้ชักนำเผาผลาญตัวเอง
Let's leave together to
เฮ้ยมันรออาชามันรอไม่หยุดเลยว่ะ
I just want to hear you laugh once more.
ข้าอยากได้ยินเสียงหัวเราะเจ้าอีกครั้ง อู้
I'm sorry.
ทำไมขอโทษเอ้ามึงไปแทงมัน
The three of us.
อะไรเนี่ย
It's over.
อะไรเนี่ย
Arise, my Akivili!
อาคิวีของฉัน
The sixty-second ad has ended.
โฆษณา สิบวินาทีจบแล้วปลดรับ รางวัลของคุณ
Please claim your reward. Open the door!
อะไรอ่ะ ข้างหลังปสปาร์เคิลวะไม่ใช่ ใครอ่ะ เฮ้ย หัว ขาว
You're a debt collector. Official serials are such a
อย่าบอกนะว่าเจ๊คนหัวขาวที่ว่าอยู่ใน trailer อะ
Besides, true inspiration only strikes during the final countdown.
อะไรกันอันนี้
That's the do-or-die spirit
สวย
comic art.
สวยสาวเป็นสวยมาก ไม่แต่ประเด็นคืออะไรวะ ยังมีต่ออีกเหรอ อาคิวี ข้าจะหาเจ้าให้เจอ มันอะไรวะมันอะไรเนี่ยมันมันมันเป็นตัวอย่างอะไรวะเรื่องปั้นฝันอาหารบ้านดยุก ไม่แล้ว ดยุกไก่ปิ้งกูกลับมาทำอาหาร ให้ด้วยเหรอเก่งยังเลยนะ แต่ประเด็นคืออันนี้มันเหมือนตัวอย่างการตัวของแสดงด้นสดนะครับดูให้จบรวดเดียวความจริงหลังศึกไอรอนทูมที่ทางการไม่ได้เปิดเผยมันเหมือนเป็นตัวอย่างขั้นนะครับผมแบบตลกฮาเหมือนตัวของอาเคียไอไอตัวของไอเนี่ย อาชาเนี่ยแม่งมากวนสตีนเรา สักนิดสักหน่อยอ่ะก่อนไปอะไรเงี้ย ซึ่งตัวของอาชาเนี่ยเป็นตัวละครที่มันจะมีความแบบเป็นเทพที่ว่าแบบคาดเดาไม่ได้อะครับผมมันเป็นแบบเทพเทพตลกแดกอ่ะเออเทพดาราที่ตลกแดกนะครับผมเนี่ยมันเอา <laughs> มันมันเอาเทพทำลายล้างกูมาจึกเล่นอ่ะคุณคิดดูมันเอาเทพทำลายล้างเรามาจึกเล่นอ่ะแล้วแม่งมี ad cooldown ตรงนี้ด้วยคือ คือ patch หน้ามันจะต้องเป็นตัวของอ่า mechanic ที่ว่าขายขำหรืออะไรพวกนี้กับตัวของอาชาอยู่แล้วนะครับผมเพราะตัวของอาชาเนี่ยมันเป็นตัวละครประมาณนั้นนะครับ มันเอาขายขำมันเอาขายฮาเลยแล้วผมก็ไม่คิดไม่คิดว่ามันจะแบบมีอย่างนี้ด้วยนะผมว่าช่อง Honkai Star Rail แม่งโดนอาชา hack ละ จริงๆนะแต่วีวีรกรรมไออาชามันก็ไม่ใช่น้อยๆมันทำอะไรไว้เยอะมากเลยนะครับแม่งแบบเอารถไฟเราไประเบิดเล่นหรือว่าแบบ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเล่าให้ฟังนะครับว่าอาฮามันเคยทำอะไรไว้บ้างนะครับมันเคยแอบขึ้นรถไฟนะครับผมแล้วมันก็แบบปลอมตัวเป็นแบบเออเหมือนผู้มาเยือนนิรนามนะครับผมมันอยู่นานปีเต็มเลยนะมันอยู่นานปีเต็มนะครับแล้วมันก็ระเบิดรถไฟขบวนหนึ่งทิ้งอะในเวลาต่อมา คุณทำทำไมวะเคยเปลี่ยนหนอนตัวหนึ่งให้กลายเป็น Emanator นะครับผมและมอบสติปัญญาให้กับหนอนตัวนั้นนะครับเพราะดูว่ามันจะเข้าสมาคมอัจฉริยะได้ไหมและคำตอบก็คือไม่ครับหลังจากตัวของหมดประโยชน์แล้วครับอาฮาก็ทิ้งมันอย่างไร้เยื่อใยแม่งเคยแอบเข้าไปในซิมเฮอร์ต้าด้วยเว้ยแล้วไปถามว่าเฮอร์ต้ามาเป็น Market Fool ของผมไหมเฮอร์ต้าหัวเสียแล้วก็ด่าไปครับถ้าเกิดมึงเป็นความงามมึงค่อยไปคุยกับกูมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในหายนะมวลแมลงนะครับตัวของอาฮาเนี่ยมันเคยบอกว่าให้ Market Fool เนี่ยมาช่วยหายนะแห่งมวลแมลงหน่อยไปช่วยเทพดาดาได้แล้วอย่ามัวแต่โกงเล่าอยู่แล้วเขาก็แบบเดินทางออกไปช่วยนะครับผม Market Fool ครับผมแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าแม่งแค่หยอกเองกวนตีนไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนะครับผมรอลุ้นเลยนะครับผมถ้าเกิดว่า patch หน้าเข้ามาเนี่ยแม่งจะสนุกขนาดไหนกันเชียววะระหว่างนี้เราก็ต้องเล่นกิจกรรมที่มีรอไปก่อนนะครับผมคลิป react ในครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ